เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่หนึ่งร้อยแปดสิบสอง อีหนิงให้เย่เหยียนเข้ามา บอกให้เขาส่งเสี่ยจือกลับไปยังเมืองเป่าติ้ง เย่เหยียนตะลึงนิ่ง เขาเข้าใจว่าเสี่ยจือกระทำเรื่องผิดมหันต์จึงอยากจะกล่าวบางสิ่ง แต่หลัวอีหนิงโคลงศีรษะขัดจังหวะ ท่านส่งนางกลับไปก็พอแล้ว ทางด้านลู่เจียเสีย ข้าจะไปบอกกล่าวกับเขาเอง เย่เหยียนให้เสี่ยจือตามเขาออกไป เสี่ยจือเก็บสัมภาระห่อเล็กๆเสร็จเรียบร้อย ครั้นเดินไปถึงตรงประตู ก็หันกลับมามองอีหนิงอีกครั้ง ทันใดนั้นนางก็เดินกลับมาหยุดเบื้องหน้าอีหนิง แล้วโขกศีรษะ สุดท้ายจึงเดินจากไปพร้อมกับเย่เหยียน หลัวอีหนิงถอนหายใจเสียงเบาดูจากสภาพการแล้ว สาวใช้ผู้นี้คงไม่ได้ถูกไล่ออกไปเพราะกระทำความผิด เย่เหยียนลอบคิดในใจ เขาให้คนห่อเงินเป็นจำนวนสิบตำลึงให้เสี่ยจือ เพื่อใช้เป็นทุนสำรองก่อนให้องครักษ์ส่งนางกลับไป ไม่รู้ว่านายท่านโหกำลังคิดสิ่งใด สถานการณ์ที่ชายแดนอยู่ในภาวะคับขัน แต่อีกฝ่ายกลับส่งตนมาดูแลสตรีผู้นี้เดิมทีขณะที่คนผู้นี้พำนักอยู่ในจวนตระกูลโห เขากับท่านรองแม่ทัพยังหลงนึกว่านางเป็นเพียงม้าผอม คาดไม่ถึงว่านางจะมีวันที่ขึ้นมาเป็นโหฮูหยินที่แท้จริง เพียงแต่เรื่องนี้พิลึกนัก การกระทำนี้ของนายท่านโห ดูราวกับกำลังกักบริเวณนาง เย่เหยียนเดินกลับไปอย่างไม่รีบไม่ร้อนครั้นพบว่าภายในห้องส่วนตัวไร้เงาคน สีหน้าก็พลันเปลี่ยนเป็นย่ำแย่ เขากระชากตัวคนที่อยู่ด้านข้างมาไต่ถาม โหหยินเล่า มิใช่ว่าให้พวกเจ้าคอยเฝ้าไว้ให้ดีหรือ องครักษ์ที่ถูกเขากระชากตัวตอบตะกุกตะกัก โหหยินกล่าวว่าท่านยินยอมให้นางไปที่เขาอู่ไถแล้ว ดังนั้นท่านจึงได้พาสาวใช้ผู้นั้นไปเตรียมการก่อน ข้าน้อยเห็นแม่นมยังติดตามฮูหยินไปด้วย เย่เหยียนทั้งโมโหทั้งตื่นตระหนก คนเหล่านี้สมองหมูนัก แม่นมผู้นั้นต้องถูกหลัวอีหนิงซื้อตัวไว้แล้วเป็นแน่ เขารีบพากำลังพลออกไล่ตาม ทว่าบนถนนทางหลวงด้านหน้ากลับมีม้าตัวหนึ่งควบทะยานเข้ามาอย่างรวดเร็ว ฝุ่นควันฟุ้งตลบบนลำคอของม้าตัวนั้นมีพู่สีแดงถูกผูกไว้ เขารีบสั่งให้ทุกคนหยุดการเคลื่อนไหวโดยพลัน อันที่จริงยามนี้อีหนิงยังไม่ได้หนีไป เพราะอย่างไรนางก็ต้องพาเป่าเกอเดินทางไปด้วย แม่นมผู้นั้นถูกนางซื้อตัวไว้นานแล้ว แม่นมเป็นคนจากชนบท ครั้นอีหนิงใช้วาจารุนแรง อีกฝ่ายก็ตกใจจนแทบสิ้นสติ กอบกับนางปั้นหน้าเศร้าเล่าเรื่องเศร้าสลดอีกเล็กน้อย แม่นมผู้นั้นก็รับปากยอมช่วยเหลือนางแล้ว ยามนี้พวกนางกำลังนั่งอยู่ในรถม้าเรียบง่ายคันหนึ่ง หัวใจของอีหนิงเต้นระส่ำ นางรู้สึกว่าวิธีการนี้เสี่ยงมากเกินไป และอาจหลบหนีไม่รอด คาดไม่ถึงว่าโชคของนางยังพอมี องครักษ์ผู้นั้นไม่ได้รู้สึกผิดสังเกตแต่อย่างใด ทว่าหากแย่เหยียนพบว่านางหายไป แล้วออกไล่ตาม เช่นนั้นก็คงไร้หนทางแล้ว หลัวอีหนิงให้รถม้าวิ่งไปตามเส้นทางรกร้างเล็กๆ รถม้าคันนี้อาจเป็นรถม้าที่ใช้สำหรับส่งสินค้า ด้านในจึงไม่มีอะไร รถม้าวิ่งมาถึงกระท่อมในแถบชนบทหลังหนึ่ง ในกระท่อมนี้มีเพียงหญิงชาวบ้านคนหนึ่ง มีเล้าไก่ที่เลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหาร ท้องฟ้ามืดสลัว อีหนิงให้สารถีหยุดรถม้าเพื่อพักแรมก่อน อีหนิงให้แม่นมไปขอที่พัก แม่นมสนทนากับหญิงชนบทผู้นั้น ทว่าทันใดนั้น หลัวอีหนิงก็ได้ยินเสียงกุบกับของฝีเท้าม้า อันที่จริงนางคาดการไว้ล่วงหน้าแล้ว ดังนั้นอารมณ์จึงสงบนิ่งอย่างยิ่งยวด นางหันหน้ากลับไป ก็พบกับพวกแย่เหยียนที่กำลังควบม้าเข้ามาอย่างรวดเร็ว เขาพาคนมาด้วยเป็นจำนวนมาก กระทั่งมีบางคนยังสวมชุดเกราะไว้ด้วย ครั้นเย่เหยียนมาถึงเบื้องหน้านางก็คุกเข่าลง เขาหอบหายใจพลางกำหมัดประสานมือแล้วกล่าว ล่วงเกินฮูหยินแล้ว ที่มาตามหาท่านครานี้มิใช่เพื่อพาท่านกลับไป ก่อนหน้านี้ใต้เท้าผู้บัญชาการสั่งกำชับไว้ว่า หากเขาตกอยู่ในอันตราย ก็ให้ข้าน้อยส่งท่านไปยังจวนของท่านอิงกัวกง เขาเงยหน้าขึ้น สีหน้าฉายแววตึงเครียด น้ำเสียงระคนด้วยความกังวลที่ไม่อาจพรรณนา ใต้เท้าผู้บัญชาการนำกองทัพไล่ติดตามข้าศึกออกนอกเมืองต้าถง เขาไล่ไปถึงฐานที่ตั้งลึกของชนเผ่าหวาลา หลังจากนั้นก็ไร้ร่องรอยของเขาอีก หลัวอีหนิงถามด้วยหัวคิ้วขมวดมุ่น เกิดเรื่องกับลู่เจียเสียหรือ เย่เหยียนโครงศีรษะ ไม่สามารถกล่าวได้แน่ชัดขอรับ แต่นี่ก็ไร้ข่าวมาห้าวันแล้ว ปกติน่าจะเป็นสัญญาณร้ายมากกว่าดี แต่ทางฝั่งของชนเผ่าหวาหลายเอง ก็ยังไร้ข่าวคราวว่าได้รับชัยชนะ ดังนั้นจึงไม่มีผู้ใดรู้ว่าแท้จริงแล้วสถานการณ์เป็นเช่นไร สภาพภูมิศาสตร์ในทะเลทราย มีความสลับซับซ้อน อาจเป็นไปได้ว่าเขาถูกซุ่มโจมตี หรือถูกปิดล้อม ท่านขึ้นรถม้าเถิดขอรับ ข้าน้อยจะพาท่านไปพบท่านอิงกัวกง ยามนี้ที่เมืองต้าถงไม่มีผู้บัญชาการเฝ้ารักษาการ เมืองอู่ไถก็อันตรายมาก ท่านไปพำนักที่เซียนฝูจะปลอดภัยมากกว่า หากมิใช่เพราะตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตอย่างแท้จริง เย่เหยียนคงไม่ส่งนางไปที่จวนอิงกัวกง อาจเกิดเรื่องกับลู่เจียเสวียแล้วจริงๆ สายตาของหลัวอีหนิงทอดมองสร้อยลูกประคำสีดำบนข้อมือตน สร้อยลูกประคำที่คอยปกป้องคุ้มครองเขา ยามนี้กลับอยู่บนข้อมือของนาง ส่วนเขาหายตัวไปในส่วนลึกของทะเลทรายเกอร์ปี้ หลัวอีหนิงสูดลมหายใจลึก นางอุ้มลูกน้อยขึ้นรถม้า หลัวอีหนิงไม่เคยมาที่เมืองเสวียนฝู เมืองเสวียนฝูกับเมืองต้าถงอยู่ใกล้กันมาก เดินทางเพียงไม่กี่ชั่วยามก็ถึงแล้ว รถม้าเดินทางติดต่อกันตลอดทั้งคืน กว่าจะมาถึงเมืองเสวียนฝู ท้องฟ้าก็เริ่มสว่างรำไรแล้ว เว่ยหลิงมองบุตรสาวที่ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้า พร้อมเด็กน้อยในอ้อมกอด เมื่อเห็นนางมีสภาพเปรอะเปื้อนไปด้วยฝุ่น ในใจก็พอจะคาดเดาได้ ลู่เจียเสวียลักพาตัวนางไป เขาไม่สามารถคิดสะสางบัญชีได้ เดือนนี้เขายุ่งอยู่กับเรื่องศึกสงคราม ทุกครั้งที่ได้พบหน้าลู่เจียเสวีย ล้วนเป็นการหารือเกี่ยวกับกลยุทธ์การรบ ลู่เจียเสวียเพียงบอกให้เขาทำใจให้กว้าง บุตรสาวของเขาสบายดี เพราะยามนี้เขาต้องรับผิดชอบชีวิตของราษฎรในเมืองเสวียนฝู เว่ยหลิงจึงไม่ได้ตามถือสาเรื่องนี้เป็นการชั่วคราว ดังนั้นเมื่อเขาเห็นบุตรสาวกำลังอุ้มเด็กทารกคนหนึ่ง จึงตอบสนองไม่ทัน อีหนิงมองบิดาที่อยู่ในชุดเกราะ ใบหน้าหล่อเหลามีหนวดเครารำไร เมื่อเทียบกับยามที่อยู่ในเมืองหลวง เหมือนเขาจะคล้ำแดดขึ้นเล็กน้อย ดูราวกับผ่านการเคี่ยวกรำมาอย่างโชกโชน นานแล้วที่ไม่ได้พบกัน อีหนิงมองเว่ยหลิงที่สวมชุดเกราะ แต่งกายอย่างหยาบๆ บริเวณไหล่ซ้ายยังมีผ้าพันแผลหนาๆพันไว้ กระบอกตาของนางก็แดงเรื่อขึ้นอย่างไม่อาจสะกดกลั้น คราแรกเว่ยหลิงยังรู้สึกตื่นเต้น ทว่าต่อมาเมื่อเห็นห่อผ้าในอ้อมกอดของนาง ก็รู้สึกเหลือเชื่ออยู่เล็กน้อย เขาไม่รู้ว่าควรซักถามอย่างไร อีหนิง เจ้าเด็กนี่ เจ้าเก็บได้ระหว่างทางหรือ มุมปากของอีหนิงยกหยัก นางอุ้มเป่าเกอไว้ในอ้อมแขน ก่อนเปิดมุมผ้าให้เขาดูหน้าตาลูกของตน นี่คือหลานชายของท่าน เว่ยหลิงมองใบหน้าของเด็กน้อยที่มีขนาดเท่ากำปั้นดูนุ่มนิ่มยิ่งนักชีวิตอันเปราะบางของเด็กน้อยยังต้องพึ่งพิงอาศัยมารดาเด็กน้อยมีรูปลักษณ์คล้ายคลึงกับหลัวเซินยวนเพียงแต่ยังอ่อนวัยยิ่งนักเป็นเพียงเจ้าก้อนกลมเล็กๆคาดไม่ถึงว่านางจะตั้งครรภ์ทั้งยังให้กำเนิดบุตรแล้วเว่ยหลิงให้คนเข้ามาเก็บกวาดจวนผู้บัญชาการบุตรสาวของเขายังแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งยังมีหลานชายตัวเล็กๆเพิ่มมาอีกคนเขากวาดสายตามองไปยังพวกแย่เหยียนที่พวกเขาเดินทางมายังเมืองเสียนฝูนอกจากเรื่องของอีหนิงแล้วก็เพื่อหารือเรื่องการส่งคนเข้าไปในสถานที่ตั้งของพวกตาตาพวกเขาต้องตรวจสอบว่าลู่เจียเสียยังสามารถมีชีวิตกลับมาได้หรือไม่อันที่จริงเว่ยหลิงคาดเดาไว้ล่วงหน้าแล้วเขารู้ว่าความเป็นไปได้ที่ลู่เจียเสียจะมีชีวิตรอดมีน้อยมากเขาส่งสายลับบางส่วนเข้าไปในทะเลทรายแล้วเขาให้พวกแย่เหยียนกลับไปยังต้าถงก่อนส่วนตนจะขบคิดหาหนทางหากเรื่องที่ลู่เจียเสียประสบเหตุร้ายถูกรายงานออกไปราชสำนักก็น่าจะส่งท่านแม่ทัพใหญ่ออกมาทันทีพวกเย่เหยียนต่างมีสีหน้าตึงเครียดพวกเขาประสานมือเป็นหมัดก่อนกล่าว ขอบคุณนายท่านกัวก้องข้าน้อยส่งฮูหยินมาถึงจวนของนายท่านแล้วยามนี้ต้องขอตัวก่อนขอรับเว่ยหลิงพงกศีรษะ หากพวกเจ้ามีข่าวคืบหน้าอะไรก็จงรีบแจ้งข้าแม้เขากับลู่เจียเสียจะมีเรื่องขัดแย้งกันแต่หากชายแดนไร้ลู่เจียเสียความสงบสุขก็จะเป็นเพียงเรื่องน่าขำขันไม่ว่าอย่างไรเขาก็ต้องตามตัวลู่เจียเสียกลับมาเพื่อแว่นแคว้นแล้วเขาจะต้องตามตัวลู่เจียเสียกลับมาให้จงได้หลังจากส่งพวกเย่เหยียนกลับไปเขาก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าล้างหน้าล้างตาก่อนจะออกมาพบบุตรสาวหลานชายตัวน้อยถูกอุ้มไปดื่มนมแล้วเว่ยหลิงจึงรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเดิมเว่ยหลิงคิดว่าเมื่อร่างกายสะอาดสะอ้านแล้วเขาก็จะมาอุ้มหลานชายตัวน้อยเมื่อเขาเห็นสร้อยลูกประคำที่อยู่บนข้อมือของอีหนิงความรู้สึกก็ยิ่งยากจะพรรณนาแม้แต่สิ่งนี้ลู่เจียเสียก็ยังมอบให้นางอีหนิงจับแขนของบิดาขึ้นมาดูเบาๆบาดแผลนี้ของท่านหนักหนาหรือไม่ลึกถึงเส้นเอ็นกระดูกหรือไม่เว่ยหลิงกล่าวด้วยเสียงทุ้มต่ำ ข้ากับลู่เจียเสียร่วมมือกันโจมตีจนไล่ศัตรูไปถึงชายแดนศัตรูมีกองกำลังสนับสนุนจำนวนมากข้าได้รับบาดเจ็บเพียงภายนอกต่อมาภายใต้การสั่งการของลู่เจียเสียกองทัพของพวกเราจึงขึ้นเป็นฝ่ายได้เปรียบเขาให้ข้ารออยู่กับที่พวกตาตาคิดจะถอนทัพลู่เจียเสียจึงไล่ตามเข้าไปในทะเลทรายก่อนที่จะหายตัวไปกองกำลังทหารหนึ่งหมื่นนายที่เขาพาไปยังสาบสูญไปด้วยอาการบาดเจ็บของข้าเป็นเพียงบาดแผลเล็กน้อยเขาติดอยู่ในที่แห่งนั้นมาห้าวันแล้วคาดว่าคงถูกพวกตาตาปิดล้อมไว้แล้วเกรงว่าจะเคราะห์ร้ายมากกว่าดีมิเช่นนั้นตั้งห้าวันแล้วก็ควรจะมีข่าวแพร่งพรายออกมาบ้าง ควบคุมกองทัพได้ดุจเทพเจ้าแต่ไรมาผู้อื่นต่างก็หวาดกลัวลู่เจียเสียประหนึ่งเขาเป็นปีศาจคาดไม่ถึงว่าจะมีวันที่เขาต้องตกอยู่ในสถานการณ์ปราชัยหลัวอีหนิงไม่ชอบเขานางรู้สึกว่าคนผู้นี้ไม่รู้จักรับฟังผู้อื่นทั้งเผด็จการและดื้อรั้นแต่อย่างไรก็ไร้หนทางรังเกียจเขาที่ลู่เจียเสียต้องประสบเหตุเช่นนี้นางยังกระทั่งเกิดความรู้สึกละอายใจเล็กน้อยบางทีแม้แต่ตัวอีหนิงเองก็คิดไม่ถึงว่าจะมีวันที่นางละอายใจต่อลู่เจียเสียเว่ยหลิงทอดถอนใจน้ำเสียงหนักอึ้งทั้งยังคล้ายระคนแววเหยียดหยัน ต่อให้เขานำทัพได้เก่งกาจดุจเทพเจ้าก็ไม่สามารถต้านทานแผนการร้ายของคนเบื้องหลัง ท่านรู้หรือว่าผู้ใดวางกับดักลู่เจียเสียเว่ยหลิงกล่าวเสียงเนิบช้า เป็นสามีของเจ้า หลัวเซินยวน พี่ชายสามเหตุใดเขาจึงวางแผนร้ายใส่ลู่เจียเสีย คาดไม่ถึงว่าเกือบหนึ่งปีครึ่งที่ไม่ได้พบเขาภายในระยะเวลานี้อำนาจในราชสำนักของเขาจะเปลี่ยนแปลงไปดุจพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินบางทีเขาอาจไม่ใช่คนผู้นั้นที่นางคุ้นเคยแล้วหลัวอีหนิงเงยหน้ามองบิดาด้วยสีหน้าตื่นตะลึงอย่างยิ่งยวด ท่านหมายความว่าอย่างไรเหตุใดจึงเป็นเขาไปได้ ตั้งแต่หลัวเซินยวนเข้าสู่เนยเก๋อก็เริ่มวางแผนจัดการหวังหยวนลับๆเว่ยหลิงกล่าว แน่นอนว่าเรื่องนี้ยังไม่มีผู้ใดล่วงรู้ ที่ข้ารู้เพราะหมิงจูระยะนี้หมิงจูมีการติดต่อกับเขาอยู่บ่อยครั้งด้วยการสนับสนุนของเขานางจึงได้เลื่อนขั้นเป็นเจ้าอีแล้วแต่การติดต่อระหว่างหลัวเซินยวนกับข้านับวันกลับยิ่งน้อยลงแน่นอนว่าเรื่องนี้นางเองก็รู้หลัวเซินยวนทนแบกรับความอัปยศอดสู และคำครหา ก็เพื่อที่สุดท้ายแล้ว เขาจะได้มุ่งปลายหอกไปยังหวังยวน ไม่ว่าจะเป็นเพราะเขาทะเยอทะยานในตำแหน่งสูง หรือคิดอยากแก้แค้นให้อาจารย์ก็ตามทว่าสิ่งที่หลัวอีหนิงประหลาดใจ ก็คือเหตุใดบิดาจึงมีท่าทีเย็นชา ยามที่กล่าวถึงหลัวเซินหยวนขนาดนี้เวยหลิงโบกมือเป็นเชิงให้บุตรสาวอย่าเพิ่งตัดบท เขากล่าวต่อไป ตลอดหนึ่งปีที่เจ้าหายสาบสูญ นอกจากช่วงแรกที่เขาไปตามหาเจ้าที่ต้าถงแล้ว ข้าก็ไม่เห็นว่าเขาจะตามสืบข่าวของเจ้าอีก เขาเอาแต่อุทิศตนไปกับการแย่งชิงอำนาจ วางเล่ห์กลหลอกลวงฮ่องเต้ เขาชักจูงแนะนำผู้วิเศษลัทธิเตาให้กับฝ่าบาท จนทำให้บรรยากาศในราชสำนักมืดดำ เต็มไปด้วยกลิ่นอายชั่วร้าย นับวันฮ่องเต้ก็ทรงไว้วางพระทัยเขามากขึ้น หากเขาคิดจะกำจัดวังยวน ก็ต้องทำให้ลู่เจียเสียหายตัวไปเสียก่อน ลู่เจียเสียกับวังยวนถือเป็นหนึ่งเดียวกัน ทั้งสองคนมีการติดต่อคบหากันอย่างลับๆ ต่างฝ่ายต่างก็ทำเพื่อปกป้องรักษาตำแหน่งของตน ในปีนั้นที่หลัวเซินยวนมีการร่วมมือกับเจิงหาง บุตรชายของแม่ทัพใหญ่ต้าทง เขาทำการติดต่อค้าขายกับพวกชนเผ่าหวาลา คบค้าสมาคมกับคนพวกนั้นอยู่บ่อยครั้ง ข้าเดาว่าเขายังคงมีการติดต่อกับคนพวกนั้นมาตลอด ที่ลู่เจียเสียออกรบครากร พวกชนเผ่าหวาลา มีการใช้กลยุทธ์สู้ศึกที่พิสดารมากขึ้น ราวกับมีกุนซือคอยให้คำชี้แนะ ศึกครานี้พวกเขายังใช้อาวุธไฟ พวกคนป่าเถื่อนพลันนั้น หากไม่มีผู้ลอบให้การช่วยเหลือ จะรู้จักการใช้อาวุธไฟได้อย่างไร ส่วนอาวุธไฟเหล่านั้นก็เป็นหลัวเซินยวนที่เป็นผู้รับผิดชอบ สิ่งที่พิสดารไปกว่านั้นคือ พวกเขาหยุดจู่โจมชายแดน แต่กลับเลือกที่จะหลอกล่อลู่เจียเสีย เข้าไปในฐานที่ตั้ง เกรงว่าจุดประสงค์ของพวกมันก็คือสังหารลู่เจียเสีย หลัวเซินยวนในฐานะเก๋อเหล่าแห่งเนยเก๋อ เข้าใจในเรื่องอาวุธไฟอย่างถ่องแท้ หากเบื้องหลังคิดวางแผนร้าย ก็เป็นเรื่องที่ง่ายดุจพลิกฝ่ามือ นี่เป็นเพียงการคาดเดาของท่านเท่านั้น ทั่วทั้งร่างของอีหนิงหนาวสะท้าน ประหนึ่งอยู่ในถ้ำน้ำแข็ง หากเขาไม่ได้ออกตามหานางจริง เช่นนั้นที่นางพยายามคิดหาหนทางกลับไป นั่นจะไม่ จะไม่เป็นเพียงเรื่องขบขันหรอกหรือ เสียงของนางต่ำลง หากมีหลักฐานแน่ชัด เว่ยหลิงทอดถอนใจ เหมยเหมยข้ามีการติดต่อกับเขาอย่างลับๆมากกว่าที่เจ้าคิดวิธีการทำงานของเขาข้าเข้าใจอย่างถ่องแท้ไม่แน่ว่าเรื่องที่ทั้งสองชนเผ่าร่วมมือกันอาจมีเขาเป็นผู้ยั่วยุอยู่เบื้องหลังเพียงแต่กระทั่งตัวข้าเขาก็คิดคำนวณเข้าไปในแผนการด้วยเพื่อแผนการทั้งหมดนี้เขาลงทุนลงแรงไปมากมายนักในอดีตลู่เจียเสียเคยบอกเล่าเรื่องของเขาให้ข้าฟังแต่ข้าไม่เชื่อเป็นข้าเองที่มองเขาผิดไป หลัวอีหนิงไม่รู้ว่าควรกล่าวสิ่งใดนางรู้มาโดยตลอดว่าหลัวเซินหยวนเป็นคนเช่นไรแต่นางยังหวังว่าในใจของเขาสถานะของนางจะต่างออกไปอย่างน้อยเขาก็ให้ความสำคัญกับนางนางตระหนักดีว่าสำหรับหลัวเซินหยวนอำนาจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดหัวใจนางสับสนวุ่นวายและยังคงไม่เชื่อ ท่านพ่อให้ข้ากลับไปหาเขาเพื่อซักถามให้กระจ่างเถิดในใจหลัวอีหนิงยังคงหลงเหลือเศษเสี้ยวของความเชื่อมั่นนางกล่าวต่อ หากนั่นไม่ใช่ความจริงท่านก็อย่าได้ใส่ร้ายเขา หากเจ้าอยากกลับไปก็รอให้ผ่านไปอีกสักสองสามเดือนแล้วค่อยหารือกันเว่ยหลิงกล่าว ลู่เจียเสียหายสาบสูญยามนี้สถานการณ์โดยรอบยังไม่มั่นคงหากให้เจ้ากลับไปยามนี้ข้าย่อมไม่วางใจที่สำคัญตอนนี้ราชสำนักกำลังวุ่นวายหากเจ้าจะกลับไปอยู่ข้างกายคนที่มีอุปนิสัยเย็นชาโหดเหี้ยมถึงเพียงนี้ข้าไม่มีทางยินยอมโดยเด็ดขาดคราแรกที่เขาแต่งรับเจ้าเป็นภรรยาก็ครั้งหนึ่งแล้วข้ายังหลงนึกว่าเขาช่วยเหลือเจ้าเพราะความผูกพันของพี่ชายแต่เจ้าเพิ่งอายุสิบห้าก็มีบุตรชายอายุสามเดือนแล้วเห็นได้ชัดว่าตอนที่เจ้าอยู่ในตระกูลหลัวเขาไม่เคยเอ็นดูทนุถนอมเจ้าด้วยใจจริงเจ้าอายุสิบสี่ก็ให้กำเนิดลูกน้อยเขาข่มใจทำลงไปได้อย่างไร ครั้นคิดถึงว่าบุตรสาวของตนเพิ่งมีอายุสิบห้าปีเด็กสาวส่วนใหญ่ในวัยนี้ล้วนยังไม่ออกเรือนแต่นางกระทั่งลูกน้อยก็ให้กำเนิดแล้วเว่ยหลิงก็อดรู้สึกสงสารนางไม่ได้ ใช่ว่าอีหนิงจะไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเพียงแต่นางไม่เคยขบคิดให้ลึกซึ้งเพราะเกรงว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการขบคิดอย่างลึกซึ้งจะทำให้นางไม่สบายใจ เขาไม่เคยออกตามหาข้าจริงหรือหลัวอีหนิงค่อยๆสงบลงในเมื่ออย่างไรนางก็เคยประสบกับเหตุการณ์ทำนองนี้มานับครั้งไม่ถ้วนนางเอ่ยถามเสียงแผ่วเบา ข้ายุ่งอยู่กับการทำสงครามไร้เวลาว่างเว้นในราชสำนักเขาไม่ค่อยลงรอยกับพรรคพวกฝ่ายชิงหลิวทั้งยังต้องต่อสู้กับวังหยวนอย่างลับๆข้าไม่เห็นว่าเขาจะมีเวลาออกตามหาเจ้า ทันทีที่เว่ยหลิงคิดถึงเรื่องสงครามที่ชายแดนความรู้สึกที่เขามีต่อหลัวเซินยวนก็เต็มไปด้วยความเคลือบแคลงเย็นชาหากไม่ใช่หลัวเซินยวนเขาก็คิดไม่ออกแล้วว่าจะเป็นผู้ใดเรื่องนี้หลัวเซินยวนกระทำการเกินขอบเขตไป ชีวิตในราชสำนักของเขายามนี้ ดำเนินไปอย่างราบรื่นหรือไม่เจ้าคะ อีหนิงคลี่ยิ้มขึ้นอีกครั้ง เว่ยหลิงผงกศีรษะ เขามีแรงสนับสนุนจากผู้ว่าการฝ่ายตรวจการเก๋อหงเนียนขุนนางอาลักษณ์บางส่วนในราชสำนักถูกเขาควบคุมไว้แล้วยามนี้สถานะของเขาถือได้ว่าแทบจะเท่าเทียมกับวังยวนวังยวนเองยังคาดไม่ถึงว่าเขาจะก้าวหน้ารวดเร็วถึงเพียงนี้ยามนี้หากคิดจะป้องกันก็สายไปเสียแล้ว
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ